ธานี ได้รับคัดเลือกให้เป็นนักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทย เพื่อเข้าร่วมแข่งขันในรายการสำคัญสำคัญค่ะ และนักวิ่งคบเพลิงคนที่สอง นายธนพัฒน์ทองอุทัยสิริ หรือน้องเจิ้นเต้า เกิดวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2551 อายุ 15 ปี ปัจจุบันเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคอุดรธานี ชั้นปวช ที่ 1 แผนกอิเล็กทรอนิกส์ เป็นนักกีฬาคาราเต้โดของจังหวัดอุดรธานีค่ะ และได้รับคัดเลือกให้เป็นนักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทย เพื่อร่วมเข้ารับการแข่งขันในหลากหลายรายการ และได้รับรายการชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยในปี 2566 เหรียญทองค่ะ นักวิ่งคบเพลิงคนที่ 3 นายกวินเทพชอบเหมาะ หรือน้องเป็นปลื้ม เกิดเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2551 ค่ะ อายุ 15 ปี ปัจจุบันศึกษาที่โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ เป็นนักกีฬาดีเด่นชายประจำสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดอุดรธานีขออภัยค่ะ ประจำปี 2566 นะคะ เป็นนักกีฬาคาราเต้โดของจังหวัดอุดรธานี และเข้าร่วมรายการ Thailand Open Karate Do Championship